เวณรอบๆนะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ ร้อนก็ไม่ร้อนหนาวก็ไม่หนาวนะคะ น้ำในบ่อของเรานะคะ ที่มองเห็นเป็นสีเขียวๆเนี่ยพี่น้องมันคือผำนะคะ พี่น้อง <laughs> มันคือผำเราเอาผำมาปล่อยลงนะคะ มันก็จะเป็นเม็ดเล็ก ๆนะคะ เป็นเม็ดผำนะคะ เอาผำมาปล่อยลงไว้เป็นอาหารให้กุ้งนะคะ ผำก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเม็ดตะไคร่น้ำสีเขียวๆนะพี่น้องคะ นะคะแกงผำนะคะ ถ้าเราไปในตลาด แถวตลาดเมืองสกลแถวตลาดบายพาสก็จะเห็นกองแล้วก็เป็นกองสีเขียวๆเป็นเม็ดเล็กๆนั่นแหละเขาเรียกว่า ผำนะคะเอามาแกงนะคะ แกงใส่กระดูกหมูนะคะ อร่อยนะคะ ยกแล้วยกแล้วมาลุ้นกันค่ะ ว้าวดูพี่น้องค่ะ ว้าวขอดูใกล้ๆหน่อยจ้ายายจันโอ้โห อู้หูขอดูในมือยายจันหน่อย เดี๋ยวนะคะ ซูมนิดนึงพี่น้องค่ะเดี๋ยวซูมดูหน่อยค่ะอู้หู นะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ ๆนะคะ โอ้โห อีก ยกอีกหนึ่งครั้งก็น่าจะพอกินแล้วนะยายจัน
เอาอีบานกันไปแล้ว
เนี่ยนะคะ เราเลี้ยงไว้แล้วก็สบายพี่น้องค่ะ นะคะ เราเลี้ยงไว้ในบ่อดินของเรานะคะ เลี้ยงกุ้งฝอยนะคะ พี่น้องค่ะ กุ้งฝอยนี่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ลูกค้าก็สั่ง แต่ว่าเราเพิ่งเริ่มเลี้ยงนะคะ ได้5-6 เดือน6 เดือนกว่าๆพี่น้องค่ะ เราก็เลยยังไม่ได้จับขายนะคะ เพราะว่าเราจะล้างบ่ออีกบ่อหนึ่งนะคะ ปีนี้ เราจะล้างบ่อที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะทำเป็นบ่อกุ้ง เราก็เลยเก็บกุ้งพวกนี้เอาไว้เป็นกุ้งแม่พันธุ์นะคะ เราเลี้ยงในบ่อดินนะคะ การเลี้ยงกุ้งในบ่อดินก็สะดวกสบายนะคะ เราไม่ต้อง ไปกังวลเรื่อง น้ำเสีย
ช่วงนี้กินได้กุ้งยังไม่ไข่นี่เริ่มไข่แล้วนี่เห็นไหมนี่เริ่มจะมีไข่แล้วนี่
ไหนยายจันดูซิในมือยายจันเอา
อืม
ยกขึ้นมา ยกขึ้นมายกขึ้นมานี่พี่น้องค่ะ ตัวใหญ่จริง ๆนะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ
เริ่มไข่ละมันเริ่มไข่ละ
อันนี้คือกุ้งในบ่อดินของเราพี่น้องค่ะ
เริ่มวางไข่อีกแล้ว
เราเพิ่งเริ่มเลี้ยงนะคะ ได้ประมาณสัก6 เดือนนะคะ แต่ดูแล้วนะคะ ถือว่าโอเคมากนะคะสำหรับการเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะ เราก็จะเอาฝุ่นนะคะ เอาข้าวเอาหัวอาหารนะคะ เอาผักเอาอะไรเศษผักอะไรเนี่ยลงได้นะคะ เพื่อให้กุ้งเขาเกาะนะคะ แล้วก็มีเราก็เอาก้อน เนี่ยที่ดำๆเนี่ยพี่น้องค่ะเนี่ยดำๆเนี่ยอันนี้คือก้อนขี้วัวนะคะเนี่ยกุ้งเขาก็มากินนะคะเขามาซ่อนอยู่ในนี้นะคะ ก้อนขี้วัวแล้วก็เอามาใส่ลงให้เขากินนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มี อันนี้นะคะ ข้าวเจ้าพี่น้องค่ะ ข้าวเจ้านะคะ เหลือ
พอกินแล้
ข้าวเจ้าเหลือกินเนี่ยเราก็เอามาให้กุ้งได้นะคะ
ว
กุ้งเขาก็กินเหมือนกันนะคะ อันนี้คืออาหารของกุ้งนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะอาหารเม็ดนะคะ <coughs> กุ้งเขาก็กินนะคะ กินทุกอย่างนะคะ
ตำซั่วกุ้งเด้เนาะ ตำซั่วกุ้งสด
ไม่อยากกินดิบเท่าไหร่นะคะก็
ตำกุ้งสด
เน้นกินสุกนะคะ แต่ว่ากุ้งในสระของเราก็จะ
ของเรา
โอ้โห พี่น้องขา ดู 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 เอา โอ้ย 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 มันยังคือปิ่นนะคะ เหยื่อของเรานะคะ จี่ข้าวจี่พี่น้องค่ะ ประจันมาใกล้ๆแน่เบิ้ง เดี๋ยวอย่าฟ้าวเอามือออกดู เฮาอยากเบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเฮาอยากเบิ่ง มา มานี่ เอามา นี่พี่น้องค่ะ ดู ดู ดูนี่นะคะ อันนี้คือกุ้งของเรานะคะ อันนี้จ่อมยกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้คือในช่วงกลางวันนะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่กลางคืนนะคะ โอ้ นะคะ นั่น พี่น้องค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะคะ
โอ้ย หอมเด้
หอมข้าวจี่นะคะ เพราะว่าเราจี่ข้าวจี่ พอแล้ว ยายจันมา พอแล้วค่ะ นี่ พอกินแล้ว เดี๋ยวจะเก็บเอาตัวที่มันไข่โยนลงเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเก็บเอาตัวที่มันไข่นะคะ โยนลงบ่อเหมือนเดิม นี่ไข่แก่เต็มท้องเลยนะคะ ตัวไหนที่มันไข่แล้วเราจะเก็บลงให้เขาขยายพันธุ์นะคะ อันนี้คือกุ้งที่เราเอาเท่านี้ค่ะ พี่น้องค่ะ อยากได้เยอะกว่านี้ก็ได้อยู่ แต่เราไม่เอานะคะ เราเอาพอกินนะคะ เราเอาแต่พอกิน เราก็คือมาหาได้ตลอด เพราะว่ากุ้งเราเลี้ยงอยู่ในบ่อของเรานะคะ ฉะนั้นเราก็เลยเก็บเอาเฉพาะพอกินก็พอนะคะ ดูพี่น้องค่ะ ดูตัวกุ้งใหญ่มากๆเลย อู้ เห็นกุ้งไข่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ตัวไหนที่มันไข่เราก็เก็บมันลงซะนะคะ เอาไว้ให้มันขยายพันธุ์นะคะ เนี่ย ตัวใหญ่มากนะคะ พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ดูพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ เอาไว้ให้เขาขยายพันธุ์นะคะ นี่คือกุ้งในบ่อของเราค่ะ